ถ่ายอะไรอ่ะ
วิดีโอ เอมี่ อาจุยอาจุย
เสียงอะไรวะเสียงอะไรวะ คู่คู่คู่เสียงไงอ่ะ หึ คู่คู่คู่ อยู่ไหนวะข้างบนวะบนวะ
เนาะมองมองมองตามข้างบนข้างบน
ข้างบนวะ ข้างบนวะ ไหนวะอยู่ไหน อยู่ไหนลูกอยู่ไหน นี่นี่ นี่นะ นี่ นี่นะ นี่ เออ
อืม
เย็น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  ว้าว มันเข้าหน้าแล้ว
แดดส่องแล้ว
โอ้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  มอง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 
<laughs> จับจับจับ